สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงที่สุด ในปี 2025 นั่นคือ NIU NQi-Series Sport Scooter ที่ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมเทคโนโลยีและสไตล์ที่โดดเด่น ในทุกเส้นทางถ้าคุณกำลังมองหารถ ที่ให้ทั้งความเร็วความประหยัดและความล้ำสมัยคุณต้องไม่พลาดรุ่นนี้ สิ่งแรกที่ทำให้หลายคนหลงรัก NQi-Series Sport คือดีไซน์ ที่เรียบหรูทันสมัย ตัวรถมีเส้นสายที่สวยงามมาพร้อมกับวัสดุคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียมมีสีสันให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสีดำสุดเท่สีเทา dust matte ที่ดูหรูหราหรือสีขาวตัดแดงที่โดดเด่น และดึงดูดทุกสายตาไม่ว่าคุณจะขี่ไปที่ไหนรถคันนี้จะทำให้คุณโดดเด่นกว่าใคร นอกจากดีไซน์ที่สวยแล้ว NQi-Series Sport ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เริ่มจากหน้าจอแสดงผลแบบ TFT ที่ให้ความคมชัดสูงแสดงข้อมูลที่สำคัญทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางสถานะแบตเตอรี่ และโหมดการขับขี่คุณยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน NIU ซึ่งช่วยให้คุณตรวจสอบข้อมูลการใช้งานรถแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งรถการบันทึกเส้นทางหรือการแจ้งเตือน เรื่องความปลอดภัยทั้งหมดนี้ทำให้การขับขี่ของคุณไม่ใช่แค่สนุกแต่ยังปลอดภัย และชาญฉลาดอีกด้วย เมื่อพูดถึงสมรรถนะ NQi-Series Sport ก็ไม่ทำให้ผิดหวังรถรุ่นนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้ความเร็วสูงสุดถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าการเร่งความเร็วทำได้อย่างราบรื่น และตอบสนองทันใจไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือถนนโล่งคุณจะรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ในส่วนของแบตเตอรี่ NQi-Series Sport ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคุณภาพสูง ที่สามารถถอดออกได้ทำให้การชาร์จเป็นเรื่องง่ายคุณสามารถชาร์จได้ทั้งที่บ้านหรือที่ทำงาน ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงในการชาร์จเต็ม และเมื่อชาร์จเต็มคุณจะได้ระยะทางวิ่งสูงสุด ประมาณ 90-100 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ และโหมดที่เลือกใช้งานได้ทั้งวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบความปลอดภัย NQi-Series Sport มาพร้อมระบบเบรกแบบ CBS ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลลดโอกาสการลื่นไถลเมื่อต้องหยุดรถกระทันหัน นอกจากนี้ยังมีระบบไฟเลดรอบคันให้ความสว่างสูงทั้งไฟหน้าไฟท้าย และไฟเลี้ยวทำให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจแม้ในเวลากลางคืน เรื่องความสะดวกสบายก็ไม่แพ้ใครเบาะนั่งถูกออกแบบมาอย่างดีรองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน ให้ความนุ่มนวลแม้ขับระยะไกลอีก ทั้งยังมีช่องเสียบ USB-C สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน ขณะเดินทางเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ ในยุคดิจิทัล ในแง่ของการออกแบบเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองรถรุ่นนี้มีขนาดกระทัดรัด แต่มั่นคงน้ำหนักที่สมดุลทำให้ควบคุมง่ายไม่ว่าจะขี่ในซอยแคบหรือเลี้ยวในมุมแคบ ก็ทำได้คล่องตัวและที่สำคัญคือไม่มีเสียงรบกวนทำให้การขับขี่เงียบและนุ่มนวล นอกจากนี้ NQi-Series Sport ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้อย่างมาก และยังช่วยลดมลพิษในอากาศ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของรถไฟฟ้าทุกคันและ NIU ทำได้ดีมากในจุดนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง ทั้งดีไซน์ที่สวย เทคโนโลยี ล้ำสมัยความปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม NIU NQi-Series Sport คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณมันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือประสบการณ์ใหม่ของการเดินทางในยุคอนาคต วันนี้ถ้าคุณพร้อม